10:11 น.นะคะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินค่ะช่วงนี้เรามาดูราคาทองคำกันหน่อยนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำปรับราคา2รอบนะคะลง100แล้วก็ขึ้นมา50บาทส่งผลต่อราคาหน้าจอตอนนี้ดูได้เลยนะคะคุณผู้ชมทองคำแท่ง 96.5 ราคาขาย 28,200 บาทรับซื้อ 28,100 บาทส่วนทองรูปพรรณนะคะ ขายออก 28,700 บาทรับซื้อ 27,591 บาทนิดๆนะคะนี่ก็คือราคาล่าสุดเรามาพูดคุยกันดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทองคำเห็น 1,800 เหรียญได้ไม่ถึง2วันก็เจอแรงเทขายทำกำไรอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์ก็มีหลากหลายปัจจัยรออยู่นะคะวันนี้จะคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วคุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวครับ
นักลงทุนทองคำดีใจนะคะเห็นราคาทองคำยืนเหนือ 1,800 ได้แต่ว่าก็โอ้โหมาไวไปไวเหลือเกินนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เจอแรงเทขายทำกำไรลงมาอีกละช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับทองคำคะและทาง YLG ประเมินสถานการณ์ยังไงคะ
ครับ เมื่อคืนนี้มีชุดตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐออกมานะครับมีสัญญาณออกมาค่อนข้างดีทีเดียวครับก็เลยเป็นปัจจัยแรกที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์
ค่ะ
ปลอดภัยที่สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับให้ปรับฐานลงนอกจากนี้ก็มีประเด็นครับก็คือรองนายกรัฐมนตรีหลิวเหอของจีนกับคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเจรจาผ่านระบบ video conference กันหารือเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจมหภาคและก็ความสัมพันธ์ทางด้านทวิภาคีนะครับนักลงทุนก็เลยมองครับว่าการที่ฝั่งจีนกับฝั่งสหรัฐหันหน้ามาคุยกันน่าจะทำให้ประเด็นสงครามการค้าที่มีความตึงเครียดกันในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะมีสัญญาณเกี่ยวกับการไม่ต่อข้อตกลงการค้าในเฟสที่2เนี่ยอาจจะมีการกลับมาเจรจาคุยกันแล้วก็มีการต่อในส่วนของข้อตกลงการค้าเฟส2นะครับก็เลยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงแต่พอไปดูในรายละเอียดจริงๆครับเราก็พบนะครับว่าการเจรจากันระหว่างคุณเจเน็ตเยเลนกับรองนายกรัฐมนตรีหลิวเหอของจีนยังมีหลายประเด็นครับที่สหรัฐกับจีนเนี่ยอาจจะยังตกลงกันไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่จีนเองก็บอกว่าจีนไม่ได้ทำแต่ว่าถูกกล่าวหาจากทางฝั่งสหรัฐนะครับ
ค่ะ
หรือว่ากรณีเกี่ยวกับความพยายามในการซื้อสินค้าและบริการจากทางฝั่งสหรัฐเพิ่มขึ้นเพื่อให้ลดในส่วนของยอดขาดดุลการค้าแล้วก็ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงการค้าที่มีการเจรจาการค้าที่ตกลงกันเอาไว้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ท่าทีหรือการเจรจาดังกล่าวเนี่ยถูกนำไปเชื่อมโยงกับการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนด้วยนะครับซึ่ง
อืม
ก็เลยมองว่าอาจจะมีการมาคุยกันชุดเล็กในส่วนของระดับในลักษณะของการเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการก่อนแล้วก็อาจจะมีการคุยกันในลักษณะของผู้นำระหว่างประเทศในการประชุมอาเซียนอีกครั้งหนึ่งสัญญาณดังกล่าวก็อาจจะทำให้ความตึงเครียดและก็ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยดีขึ้นก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันทองคำแต่ก็เหมือนกับนักลงทุนก็ยัง ไม่วางใจนะครับคุณแพรวเพราะว่ายังมีเงื่อนไขแล้วก็ข้อตกลงการค้าอะไรอีกหลายอย่างที่ยังคงมีความซับซ้อนตลาดก็เลยเลือกที่จะรอดูสถานการณ์หรือรอประเมินสถานการณ์หรือความคืบหน้าถัดต่อจากนี้ครับ
ค่ะ การที่เราเห็นจังหวะที่ราคาทองคำย่อลงมาแบบนี้เป็นโอกาสไหมคะหรือว่ารอได้ต่อเนื่องจากว่าเดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้ก็จะมีหลายปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อทองคำด้วย
ครับYLG มองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับในส่วนของการเข้าไปซื้อแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นเพราะว่าถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับเราพบครับว่าหากเทียบในรายสัปดาห์ราคาทองคำยังมีลักษณะหรือมีรูปแบบของการแกว่งตัวในลักษณะของการยกระดับต่ำสุดและก็ยกระดับสูงสุดขึ้นนะครับก็น่าจะทำให้ราคาทองคำที่อ่อนตัวและย่อตัวลงมาเข้าใกล้กรอบหรือชแนลที่เป็นแนวรับด้านล่างของการแกว่งตัวขึ้นของทองคำในระยะสั้นเนี่ยน่าจะเห็นจังหวะของการปรับตัวหรือการดิดตัวขึ้นในช่วงสั้นได้ในระดับหนึ่งนะครับทั้งนี้
ค่ะ อื ม
YLG ให้ดูแนวรับนะครับบริเวณ 1,781 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเมื่อคืนราคาลงมาประมาณ
ค่ะ
1,783 พอเข้าใกล้ระดับดังกล่าวก็ดีดตัวขึ้นไปเลยนะครับถ้าราคาไม่หลุดในส่วนของโซนดังกล่าวยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อครับ ให้ดูว่าราคาจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้พ้น 1,809 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับถ้าผ่านได้เนี่ยสามารถถือต่อเพื่อไปรอขายที่กรอบด้านบนบริเวณ 1,819 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็ให้ทยอยแบ่งปิดสถานะทำกำไรหรือแบ่งขายออกมาก่อนแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงเข้าใกล้กรอบแนวรับด้านล่างครับ
โอเคค่ะคุณวรุตพอเห็นกราฟเห็นภาพประกอบแล้วก็เข้าใจชัดเจนมากขึ้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปดี ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ